อุ้ยตกใจ
โอ้แค่นี้ขวัญอ่อนนะฮะน้องหมูเรา
เออ แต่ มีอะไรไม่ขึ้น
สรุปเอาด่านมาซ้ำกัน ทับกันเอาด่านมาทับกัน
ไอ้
โมลี่ไปไม่ใช่โมลี่เว้ย
ไม่ เฮ้ยด้านนี้สวย เฮ้ยเฮ้ย
มี spoil ไหม
ปล่อยมันจะขึ้น
หึ
ไม่ขึ้นโอเค
ปล่อยตรงข้างล่างพูดข้างล่างเห็นปะที่มันเขียนไว้
เผชิญหน้ากับด็อกเตอร์
สวย
โอ้โหสวยเลย
สวย
สวยไหมอะไรเล่นยากขึ้นมา
สวย
มันต้องขี่ไปเรื่อยๆไปอยู่ไม่วนไม่ได้งั้นมันจะโดนช็อตช็อตจนตูดไหมไอ้เหี้ย
วนได้ด้วยใจแน่พอเล่นแบบมีอีโก้อีโก้แค่
มาดิ
เฮ้ยกูอยู่กับลีออน
เฮ้ย
ด้านหลังมึงมี
กูอยู่คนเดียว
ไอ้หมูอยู่กับใครหมู ไอ้เจอเครื่องยังเครื่องล่าง
คน
ในเครื่องนี้เครื่องนี้โอเค
ไอ้เกิดด้วยกันหน้าถ่ายถ่ายถ่าย
เอ้
เรื่องแรก
มามามา
ยนี่ไงเจอเจอเกมละ
อย่าปั่นแบบโนระเบิดไม่เอาแบบบึ้มบัมซัมเบ้
ไอ้ ตกลงกัน ตกลงกันก่อนเหี้ยถ้ามันมาทำไง วงแตก เออน่าจะมาแหละว่า
ไอ้ที่กูค้าง
โอเคโอเคกูพูดไม่ทันการจำแยกย้าย โอ้โหกระโดดลั่นไปทีนึง
แล้วก็แล้วไปโดดแบบแป๊ก เหี้ยใครโดดนะ
กูกูกู
ไอหมูไอหมูไอโดดหมูโดด
ไอ้มึงไม่ปั่นต่อ มามามา
กูดู
กูอยู่กูอยู่กับใครไม่รู้เนี่ย
หมูลาก่อนเว้ยกูเดิน
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เอ้ยเอ้ยฆาตกรกูเห็นแล้ว
อยู่กูแมททึบอยู่กูแมททึบอยู่แมททึบอยู่แมททึบ
ไอหมูอย่า panic อย่า panic อย่า panic
อยู่กูแมททึบ
แม่ถึงแม้หน้ากูเนี่ย
แมททึบข้างขวา แมททึบข้างขวา
หมูกลับไปปั่นหมู
อยู่กูแมททึบข้างขวา
กลับไปปั่น คนจริงเหรอกลับไปปั่น
เปิร์กแมวเปิร์กแมวกูทำงาน
อยู่กูแมททึบข้างขวาครับกูขับมานะวับกูเซฟกูเซฟเซฟ
เรียกหมูหมูกลับมาบ้านหมูกลับมาปั่น
ใครโดนแล้ววะ ป้านอยู่เนี่ย
ตัวใครวะ
มีกามาแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
มีอีกาไม่เกี่ยวอีกามันแค่สัญสัญลักษณ์บอกฆาตกรว่าเซอร์อยู่ตรงนี้ถ้ามันบินขึ้น
คือ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม
อ๋อ
ถ้ามันบินหนีอ่ะมันจะรู้ไหมแต่มันแล้ว มันต้องสังเกตเอง มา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 เครื่องกูมาเครื่องกู ไม่ได้อยู่กูนะ แต่มาเครื่องกู
อยู่หน้าไอหมูไปที่อื่นไป
มันอยู่บ้านฟ้ามันอยู่บ้านฟ้า
เออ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 เปิร์กเปิร์กทำงานเปิร์กทำงาน
ไอหมูมึงจะเดินเข้าไปทำไมมันอยู่หน้าหมู
เอ้ยค้างค้าง
ปั่นต่อปั่นต่อ ปั่นต่อปั่นต่อ
เพื่อนมึงจะวิ่งฉีกไปไหน
เฮ้ย
แต่แต่แต่อะไรหนึ่ง
โอ้โห
เออ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับกู
ตรงไหนตรงไหน
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนล้ม
เรือลงไกลยังวะ
เจอ
กูปั่นลุงข้าวโพดดีกว่า
โอ้โห มันนี่ข้างหลังวะเดี๋ยวกูจุกต่อเดี๋ยวกูจุกต่อ ถ้าไม่เห็นกู
อือหือไอ้เชี่ยแม่งอยู่แถวๆนี้อีกเปิร์กแมวเด้ง
ส่องไปได้โอเคเจริญ อยู่กับกูนี่ ไอหมูอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไว้ เอ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
อยู่กับมึงเหรอ
แล้วลูกตาอะไรขึ้นวะ
ขอโทษ ขอโทษ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยเปิร์กแมวเด้งประเด็น
เอ้ยบ้านฟ้าเล่นยางบ้านฟ้าเล่นยางบ้านฟ้าเล่นยาง
ไปช่วยเพื่อน
เอา
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ใกล้ๆ
อ่า
เอามันหนีมันหนีเดี๋ยวกูกลับไปช่วยเพื่อนไอ้หมู
กู
อยู่กูอยู่กูมึงช่วยมึงช่วยอยู่กูอยู่ช่วยดิ
ไอ้หมูจู้ไป เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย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 
ไม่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 เปิร์กเปิร์กเปิร์กกูทำงาน
ก็กูรู้เปิดทำงานนี่ถ้าทำงานจังแม่งเอ้ยมันกลับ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 
กลับมันกลับมันกลับมันกลับกลับกลับ
มันเล่นแบบไม่มีโก้มันเล่นแบบไม่มีโก้ แคมป์เหรอ ถามจริง
ต้องลงช่วยว่ะ เพจต้องเพจต้องเพจ
ฮัลโหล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 
เพจตอนเฟสสองอ่ะ
โอ้ย
ปัดให้ยึด
ข่วยไม่ได้ไอหมูไปปั้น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 
เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน มึงไปมึงไปมึงวิ่งเลยเพื่อนมึงวิ่งเลยเดี๋ยวกูช่วยเอง
มันมันมันไล่กูมันไล่กูมันไล่
มาเข้าสองเข้าสองไอ้เดี๋ยวกูรับให้ไอ้กูช่วยกูช่วย รับรับรับแทนรับแทน
กูบล็อกกูบล็อกเพื่อน
บอดี้บล็อก
เกียร์สองไอ้เหี้ยกูโดนติดหินไอ้ติดฟางโดนทีนึงกูโดนทีนึงกูโดนทีนึง
อ่าอ่ากูจะติด
เอ้ยแล้วใครเดินมาจะเอกกู
ติดเนี่ยติด กูกูไม่เอากูหรอก
เปแบบไม่มีก็จัดไปหนึ่งพัน
สวยวิ่งมาหากูสวยสวยจัดสวยจัด
เอ้า
ไอ้เกี้ยขึ้นเนินขึ้นเนินแน่
ล่อไปล่อไปกูกำลังปั้นอยู่กูกำลังปั้นอยู่
เฮ้ยกูวิ่งกูไม่มีแม่เล่นกูไม่มีแม่เล่นไม่มีแม่เล่น
ตามใครวะ ไม่ไม่ตามกูไม่ตามกู กูปั้นอยู่ไหนวะหมู
ฟุ๊บ
ปั้นอยู่ตรงตรงข้าวโพดข้าวโพด
อ๋อ ไม่โดด
หน้ากูปะเนี่ยใช่ปะ
กูเล่นเฮียอะไรเนี่ย
ปั้นตรงข้าวโพดอ่ะ
เป็นแรกชิวๆไปก่อนแฟดกูมาด้วยร้องแน่
กูอยู่ ชิวชิว ไอ้กูลืมไปกูไปฉายมาอันนี้กูลืมแบบจริงจังจริงจังเกมมิ่ง
ไม่ไปถ่าย เอาแฟดป่ะเพื่อน ไม่แฟดอ่ะเพื่อนเอาไปถ่ายแล้ว
ใครทำควยตุ้มตามตุ้มตาม
อืม กูนี่แหละไอ้เหี้ย
เรียกตาม
มันมาตุ้มตามตอนกูจะ
ไอ้นั่นดิ
ไอ้ที่นี่แคมป์มันเล่นสายโซน
ไปช่วยมึงเนี่ยตัน
โซนยับโซนยับยับ
มากลับมากลับมา
กูมีทางหลังไม่ต้องกลัว
วันฟ้าอะไรวันฟ้าอะไรวันฟ้าอะไร
กูกูเองกูเองกูเองกูเล่นเองกูเล่นเองเล่นแบบมีอีโก้กูจะเล่นแบบมีอีโก้
มันเอาขวาไปหามึง
เห็นกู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 
แล้วคนช่วยกูปั้นปั่นไฟไปไหนวะ
เนี่ย
ไม่มีเอ้ยกูวิ่งฉีกนะกูฉีกนะกูฉีกนะ
เออจีเลยจีเลย
ไอ้กูต้องปั่นคนเดียวจริงๆดิ
เอากูฉีกมาไล่กูต่อ มาไล่กูต่อไง
อยู่ช็อตยับเลยคุณเมา
แล้วคือ แล้วคือกูมีแทงหลังไงกูมีแทงหลังไง ขอโดนแทงหลังสักทีดิขอโดนแทงหลังสักทีดิสักทีดิสักทีดิเอาเอาตีไม่โดนตีไม่โดนยังไงกูกระโดดแบบไม่มีโก้
เราใจ
ยังไงต่อ
แมนเทพแมนเทพแมนเทพ
กูอยู่แม่เทพกูอยู่แม่เทพ อุ้ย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 ตีไม่โดนอุ้ยตีไม่โดน จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงปั่นไปปั่นไปยาวๆปั่นไปยาวๆ
ล้มล้มล้ม
ปั่นไปแบบยาวๆกระโดดแบบกูหลอกไฟไอ้เหี้ยแล้ว
มันมันย้อนกลับมันกระโดดข้ามทางเลย
โอ้ยโอ้ย ไอ้เฉย
อะไร อะไรกูดูจะเดินเข้าไอ้เหี้ยนี่ อ่ะแล้วมึงเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
นี่อยู่แถวนี้
คิดไปปะเป็นภาพหลอนภาพหลอนภาพหลอนเฉย
โอเค
ระวังภาพหลอนไม้นะ
โอเค
มันจะเห็นไม้
โอเค
แต่จริงไม่มี
โอเคโอเค
มึงจำไม้ดีๆนะ เว้ย ไม้
เฮ้ย
นะครับหลอนเลยสิ
เฮียกูเห็นภาพหลอน
เล่นยากเล่นยาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน
มึงปั่นอยู่ตรงไหนวะหมู
อุ้ยไม่โดน
กูหาไม่เจอ
อุ้ยไม่โดน
ถ้ามองจากข้าวโพดมาออกจากมาข้าวโพดมามันจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ว้ากูตาย ไอ้
เฟสสองไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเฟสสอง
ไอ้เหี้ยกูกระตุกจังหวะจู๊กให้พ่อมึงเถอะ ไอ้ไอ้กูหลอนขั้นสุดเหรอวะกูแบบหลอนขั้นสุด
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วใครช่วยกูเนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นเนินเลย
มันหากูไม่ว่าไอ้หมูหมูวิ่ง
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
เฮ้ย
หมูวิ่ง
เฮ้ยกูกดไวไปคุย
มันโซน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 
ชิบหายแล้วกูตายแน่เลยกูกดไวไป
มึงจะไม่ตายไว้กูอยู่ใกล้ๆคอนไฟได้ครึ่งนึงแล้วอยู่กู
โซนมันโซน
ไอ้หมูมาช่วยกูหมู
มันโซนเลย
ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องกลับมาไม่ต้องมา
ใจกูช่วย
ไอ้หมูมาไอ้หมูมามาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆมึงยังไม่โดนสักเฟสใช่ไหม
หมูเนี่ย หากูหากู เออ
มาแลกได้มาแลกได้หมูขึ้นมาเร็วๆมาแบบเร็วๆเลยตอนเนี้ยมาแบบเร็วๆ
ไอ้หมู ต้องขึ้นเลยต้องขึ้นเลยต้องขึ้นเลย ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้น
ไอ้ไอ้เกมรออยู่
กูขึ้นไปกูช่วยไม่ได้กูขึ้นไปกูช่วยไม่ได้มันช็อตกูยับเลย มึงต้องกดช่วยเดี๋ยวกดกดช่วยเลยกดช่วยกดช่วยช่วยช่วยเทเทเท
เฮ้ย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 เร็ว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  ขวดดึงหลังกูตายกูตายกูตาย
ไอ้เหี้ย
อืม
กูตายกูตายเฮ้ยสวย
เออแหละช่วย
ไอ้หลังนี่
สวย
ล้มกูล้มกูล้มไปเลยไปเลยไปเลย เราที่หมูต่อล้มต่อเหี้ยแล้ว
เฉย
เฮ้ยช่วยช่วยหมูช่วยหมูช่วยหมู
เฉย โอเค โอเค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 
สวนสวนวิ่งสวนเอ้ยเสาใกล้ยังอ่ะทำไมเสาใกล้ยังอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเกิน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 ไปเกินไปเกินไป
ทำไมเสาใกล้ยังอ่ะ เสาเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวกูเล่นต่อกูเล่นต่อ
กูเพิ่งเคยเห็นเสาใกล้ขนาดเนี้ย
กูอยู่แม้เทพกูอยู่แม้เทพกูเล่นต่อได้อีกนิดนึงกูอยากจะตาย
ทำไมเสามันใกล้ขนาดนี้วะ ใกล้เกิน
ตายแบบมีเกียรติตายแบบมีเกียรติตายแบบมีเกียรติไงเขาเรียกตายแบบมีเกียรติไง โดนหลอกไฟปะเนี่ย ไม่โดน
มึงก็แย่อย่าแย่งกันสิมึงจะแย่งกันทำไมเล่า
เออกูไป ไปรักษาตัวเองก่อนวันนึง
กลับมากลับมากูกลับมากู กลับไปหาหมูดูหมู
เฮ้ยกูหลอน กูกูหลอนขั้นสุดดึงก่อนดึงสติกลับคืนมาถ้ามันจำเป็น
กูดึงสติแป๊บนึง เนี่ยหลอนจัดอ่ะ อยู่กูแมทเทพแมทเทพแมทเทพ
โอ้โหโอ้โหเอ้ยใครใคร
เฮ้ยแล้วใครมันล่อมาหากูวะ
ใครจึก
ไม้เล่นไปแล้ว
ไอหมูมามา
อยู่กับใคร
กูมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
มา
สปัดอยู่ครับ
โอ้ย
เพศสองเพศสองเฮ้ยมาคิวคิว
ไอ้สัตว์นรก หน้าอย่างกับส้นตีนไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยชอบที่หน้ามันเลย
เริ่มแย่แล้วเริ่มแย่แล้วว่าเริ่มแย่แล้ว
จริงจริง จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
อันนี้เริ่มแย่แล้ว
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ไม่รอด
เฮล
ไม่เป็นไร
เฮล
เอ้ยเดี๋ยวกูวิ่งอ้อม
เฮ้ยมันต้องเข้าพร้อมกันต้องแลกอีกแล้วอะต้องแลกต้องแลกแล้ว
เฮล ไปแล้ว
แต่กูแลกไม่ได้นะกูแลกไม่ได้
เฮ้ยกูเป็นตายากแลกได้กูแลกได้มีตายาก
โอ้โห
เรียบร้อยนี่ว่าแบบมั่ว
ไอ้ที่หมูตายแน่เลย
ไม่กูรีบกดเลย
เฮ ล
แย่วิ่งโคตรแย่
กระโดดลั่น นี่กูว่าแล้วกระโดดลั่น ไล่กูต่อจังหวะนี้ไล่กูต่อ
ทำแจ๊ทำแจ๊
จังหวะนี้กูวิ่งฉีกไงกูวิ่งฉีกไงจังหวะนี้กูวิ่งฉีก
ไปหามึงแล้ว
แง
ไง
ว
ครับโดนจัวโดน
เหี้ย
โอ้โห แบบเชี่ยมาก
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งก็อยู่ไกลๆไอ้เหี้ย
ครับเป็นแบบ
กูวิ่งอ้อมกูวิ่งอ้อม
ตายหมด
มึงมึงฟื้นไว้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 
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
มันกลับปะมันกลับปะ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
อ่ะไม่กลับกูวิ่งกู
มันเหลือมึงคนเดียวเว้ยมันไม่กลับไปแล้วเอ้ยกลับกลับกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาหากู น่าจะอุ้มอ่ะไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
เฮ้ย
ย้อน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  ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
เพื่อนนี่คนไหน โอ้โหเพื่อนนี่คือหน้ากูเลย
อ่านอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เพื่อนคือหน้ากูเลยกูวิ่งมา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 
มึงปานอยู่ปานปาน เสาใกล้สัตว์ เร็วกว่านี้เพื่อนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แล้วเราจะเล่นไหนมาแล้วออกไปไป
กูเกิด ไปเร็วกูไปเร็วกูไปแล้วโดนกู เอาไม่ใช่หลอนพับหลอนกูโดนพับหลอนหลอกกูโดนพับหลอนหลอก
มาดีกว่า
โดนไงคือโดนกูไงหน้าเสาเลยไง แล้วกูกระตุกไง
ใกล้
อืม
กูกระตุกไงเมื่อกี้กูกระตุกไง
มึงตายนี่หว่าเพื่อนรอรอไอ้นี่ดีกว่ากูว่ากูว่ากูรอรอรอดีกว่า
<laughs>
มึงว่าท่อเนินปะ เอาเพื่อนตายก่อน
ไม่อยู่หรอก บ้านเล็กป่ะ
มันยังไม่เห็นเลยตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นต้องรอเพื่อนตายถึงจะเห็นด้วย
ไม่น่าใช่
ตายเร็วๆดิมึงปล่อยเลยเพื่อน